พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายเอกนิบาต ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หนึ่ง รูปาทิวรรค หมวดว่าด้วยรูปเป็นต้นที่ครอบงำจิตบุรุษและสตรี หนึ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี ณ ที่นั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งเรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นรูปอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของบุรุษ อยู่ได้ เหมือนรูปสตรีนี้ ภิกษุทั้งหลาย รูปสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ สอง เราไม่เห็นเสียงอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้เหมือนเสียงของสตรีนี้ เสียงสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ สาม เราไม่เห็นกลิ่นอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ เหมือนกลิ่นสตรีนี้ กลิ่นสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ สี่ เราไม่เห็นรสอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้เหมือนรสสตรีนี้ รสสตรีย่อมครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ ห้า เราไม่เห็นโผฏฐัพพะ ในวงเล็บการสัมผัสทางกายอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ เหมือนโผฏฐัพพะสตรีนี้ โผฏฐัพพะสตรีครอบงำจิตของบุรุษอยู่ได้ หก เราไม่เห็นรูปอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เหมือนรูปบุรุษนี้ รูปบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เจ็ด เราไม่เห็นเสียงอื่นแม้อย่างหนึ่งที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เหมือนเสียงบุรุษนี้ เสียงบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ แปด เราไม่เห็นกลิ่นอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เหมือนกลิ่นของบุรุษนี้ กลิ่นของบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เก้า เราไม่เห็นรสอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เหมือนรสของบุรุษนี้ รสบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ สิบ เราไม่เห็นโผฏฐัพพะอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่จะครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ เหมือนโผฏฐัพพะบุรุษนี้ โผฏฐัพพะบุรุษย่อมครอบงำจิตของสตรีอยู่ได้ รูปาทิวรรคที่หนึ่งจบ สอง นิวรณปหานวรรค หมวดว่าด้วยธรรมเป็นเหตุละนิวรณ์ สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กามฉันทะ ในวงเล็บความพอใจในกาม ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้นเหมือนสุภนิมิตนี้ เมื่อมนสิการสุภนิมิตโดยไม่แยบคาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น สิบสอง เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้พยาบาท ในวงเล็บความคิดปองร้าย ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น เหมือนปฏิฆนิมิต นี้ เมื่อมนสิการปฏิฆานิมิตโดยไม่แยบคาย พยาบาทที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น สิบสาม เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ถีนมิทธะ ในวงเล็บ ความหดหู่และเสื่องซึม ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น เหมือนความไม่ยินดี ความเกียจคร้าน ความเมื่อยขบของร่างกาย ความเมาอาหาร และความที่จิตหดหู่นี้ เมื่อจิตหดหู่ ถีนมิทธะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น สิบสี่ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อุทธัจจะกุกุจจะ ในวงเล็บ ความฟุ้งซ่านและร้อนใจ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น เหมือนความไม่สงบแห่งจิตนี้ เมื่อมีจิตไม่สงบ อุทธัจจะกุกุจจะที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น สิบห้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้วิจิกิจฉา ในวงเล็บ ความลังเลสงสัย ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความเจริญไพบูลย์ยิ่งขึ้น เหมือนอโยนิโสมนสิการ ในวงเล็บ การมนสิการโดยไม่แยบคายนี้ เมื่อมนสิการโดยไม่แยบคาย วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปเพื่อความไพบูลย์ยิ่งขึ้น สิบหก เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้เหมือนอสุภานิมิต นี้ เมื่อมนสิการอสุภานิมิตโดยแยบคาย กามฉันทะที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้ สิบเจ็ด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้พยายามที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้เหมือนเมตตาเจโตวิมุตตินี้ เมื่อมนสิการเมตตาเจโตวิมุตติโดยแยบคาย พยาบาทที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้ สิบแปด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้เหมือนความริเริ่ม ความภาคเพียร ความบากบั่นนี้ เมื่อปรารภความเพียร และถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว ก็ละได้ สิบเก้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้อุทธัจจกุกุจจะ ที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้เหมือนความสงบแห่งจิตนี้ เมื่อจิตสงบแล้ว อุทธัจจกุกุจจะที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้ ยี่สิบ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เป็นเหตุให้วิจิกิจฉา ที่ยังไม่เกิดขึ้น ก็ไม่เกิดขึ้น หรือที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้เหมือนโยนิโสมนสิการ คือการมนสิการโดยแยบคายนี้ เมื่อมนสิการโดยแยบคาย วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วก็ละได้ นิวรณปหานวรรคที่สองจบ สาม อากรรมนิยวรรค หมวดว่าด้วยจิตที่ไม่ควรแก่การใช้งาน ยี่สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่เจริญแล้วย่อมไม่ควรแก่การใช้งานเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้เจริญแล้วย่อมไม่ควรแก่การใช้งาน ยี่สิบสอง เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้เจริญแล้ว ย่อมควรแก่การใช้งานเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้เจริญแล้วย่อมควรแก่การใช้งาน ยี่สิบสาม เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้เจริญแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้เจริญแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก ยี่สิบสี่ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้เจริญแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์ มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้เจริญแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก ยี่สิบห้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้เจริญปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้เจริญ ไม่ปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก ยี่สิบหก เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้เจริญปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตนี้ได้เจริญปรากฏชัดแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก ยี่สิบเจ็ด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก ยี่สิบแปด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้เจริญทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก ยี่สิบเก้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้เจริญไม่ทำให้มากแล้ว ย่อมนำทุกข์มาให้เหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้เจริญไม่ได้ทำให้มากแล้วย่อมนำทุกข์มาให้ สามสิบ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมนำสุขมาให้เหมือนจิตนี้ จิตที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ อากรรมนิยวรรคที่สามจบ สี่ อทันตวรรคหมวดว่าด้วยจิตที่ไม่ได้ฝึก สามสิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก สามสิบสอง เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้ฝึกแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก สามสิบสาม เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก สามสิบสี่ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้คุ้มครองแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้คุ้มครองแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก สามสิบห้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้รักษาแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก สามสิบหก เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้รักษาแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก สามสิบเจ็ด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ไม่ได้สำรวมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้สำรวมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก สามสิบแปด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้สำรวมแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก สามสิบเก้า เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้คุ้มครอง ไม่ได้รักษา ไม่ได้สำรวม และย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ไม่ได้ฝึก ไม่ได้คุ้มครอง ไม่ได้รักษา ไม่ได้สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อมิใช่ประโยชน์มาก สี่สิบ เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่งที่ได้ฝึก ได้คุ้มครอง ได้รักษา ได้สำรวม แล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มากเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้ฝึก ได้คุ้มครอง ได้รักษา ได้สำรวมแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์มาก อทันตวรรคที่สี่จบ ห้า ปณิหิตะ อัจฉวัก หมวดว่าด้วยผลแห่งจิตที่ตั้งไว้ผิดและถูก สี่สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้เลย ที่เดือยข้าวสาลี และเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ไม่ตรง จากตำมือหรือเท้าที่ไปกระทบข้าว หรือทำให้เลือดออก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งเดือยข้าวไว้ไม่ตรง แม้ฉันใด เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุรูปนั้นมีจิตตั้งไว้ผิด จักทำลายอวิชชา ความไม่รู้แจ้ง ให้วิชา ความรู้แจ้งเกิดขึ้น ทำนิพพานให้แจ้ง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งจิตไว้ผิด ฉะนั้นเหมือนกัน สี่สิบสอง เป็นไปได้ที่เดือยข้าวสาลี หรือเดือยข้าวเหนียวที่บุคคลตั้งไว้ตรงจากตำมือหรือเท้าที่ไปกระทบข้าว หรือทำให้เลือดออก ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งเดือยข้าวไว้ตรง แม้ฉันใด เป็นไปได้ที่ภิกษุรูปนั้นมีจิตตั้งไว้ถูก จักทำลายอวิชชา ให้วิชาเกิดขึ้น ทำนิพพานให้แจ้ง ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะตั้งจิตไว้ถูก ฉันนั้นเหมือนกัน สี่สิบสาม เรากำหนดจิต ด้วยจิต อย่างนี้แล้วย่อมรู้ชัดบุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตอันโทสะประทุษร้าย ถ้าบุคคลนี้ตายในสมัยนี้ ย่อมดำรงอยู่ในนรก เหมือนถูกนำไปฝังไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตของบุคคลนั้นถูกโทสะประทุษร้าย ก็เพราะเหตุที่จิตคิดประทุษร้าย สัตว์บางพวกในโลกนี้ หลังจากตายแล้วจึงไปเกิดในอบาย ภาวะหรือที่อันปราศจากความเจริญ ทุคติ คือภาวะหรือที่ชั่ว วินิบาต คือ ที่อันมีความร้อนรน นรก สี่สิบสี่ เรากำหนดจิต ในวงเล็บของผู้อื่นด้วยจิต ในวงเล็บของตนอย่างนี้แล้ว ย่อมรู้ชัด บุคคลบางคนในโลกนี้ ผู้มีจิตผ่องใส ถ้าบุคคลนี้ตายในสมัยนี้ ย่อมดำรงอยู่ในสวรรค์ เหมือนได้รับอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะว่าจิตของเขาผ่องใส ก็เพราะเหตุที่จิตผ่องใส สัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายแล้ว จึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ สี่สิบห้า ห้วงน้ำที่ขุ่นมัว ไม่ใสสะอาดเป็นโคลนตม บุคคลผู้มีตาดี ยืนอยู่บนฝั่ง มองไม่เห็นหอยโข่งและหอยกาบบ้าง ก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้าง ฝูงปลาที่ว่ายไป และหยุดอยู่บ้าง ในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะน้ำขุ่นมัว แม้ฉันใด ภิกษุรูปนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไปไม่ได้เลยที่จักรู้ประโยชน์ตน รู้ประโยชน์ผู้อื่น รู้ประโยชน์ทั้งสอง หรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถ อันวิเศษยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ ด้วยจิตที่ขุ่นมัว ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตขุ่นมัว สี่สิบหก ห้วงน้ำที่ไม่ขุ่นมัว ใสสะอาด บุคคลผู้มีตาดียืนอยู่บนฝั่ง มองเห็นหอยโข่งและหอยกาบ ก้อนกรวดและกระเบื้องถ้วยบ้าง ฝูงปลาที่แหวกว่าย และหยุดอยู่บ้างในห้วงน้ำนั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะน้ำไม่ขุ่นมัว แม้ฉันใด ภิกษุรูปนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไปได้ที่จักรู้จักประโยชน์ตน รู้จักประโยชน์ผู้อื่น รู้จักประโยชน์ทั้งสอง หรือจักทำให้แจ้งซึ่งญาณทัศนะที่ประเสริฐอันสามารถอันวิเศษ ยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ด้วยจิตที่ไม่ขุ่นมัว ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะจิตไม่ขุ่นมัว สี่สิบเจ็ด บัณฑิตกล่าวว่าต้นจันทร์เป็นต้นไม้ที่เลิศกว่าต้นไม้ทุกชนิด เพราะเป็นของอ่อนและใช้งานได้ดี แม้ฉันใด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว เป็นของอ่อนและควรแก่การใช้งานเหมือนจิตนี้ จิตที่ได้เจริญทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นของอ่อนและควรเจริญแก่การใช้งาน สี่สิบแปด เราไม่เห็นธรรมอื่นแม้อย่างหนึ่ง ที่เปลี่ยนแปลงเร็วเหมือนจิตนี้ จิตนี้เปลี่ยนแปลงเร็วจนเปรียบเทียบอะไรไม่ได้ง่ายๆ สี่สิบเก้า จิตนี้ผุดพอง แต่จิตนั้นแลเศร้าหมองเพราะอุปกิเลส ที่เกิดขึ้นภายหลัง สี่สิบ จิตนี้ผุดพองและจิตนี้แล หลุดพ้นแล้วจากอุปกิเลสที่เกิดขึ้นในภายหลัง